สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง PToon Napat นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณริวเต่าก็คือลูกน้องของผมเองนะครับ สวัสดีคุณดูด้วยครับ ฮัลโหล
อย่าลืมกด unsubscribe กด report ไปกับคลิปนี้ด้วยนะครับผม
โมด มา ลงแบบเดิมเราจะไม่เจอแบบตะกี้ เราเรียนรู้แล้ว เรามีการเรียนรู้ มีปะ
โอ้วะ
บอทของฉัน โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วบินบินบินอยู่บินอยู่ น็อกน็อกหนึ่ง โดนโดนโดนหลังต้นไม้เอ็นต้นไม้เอ็น มากู อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูวิ่งไปตายเลยเนี่ย เฮ้ยอย่าใช้นั้นอย่าใช้นั้นไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหหล่อเกิน
ตามก่อน
คุณทุเรศอ่ะ คุณ เอาเดี๋ยว
โอ้
บอทของฉัน บอทของฉัน บอทของฉัน
ใช่ เอาแซมผมยิงแต่คน
1 คิวกับ1 คิวบอทกับ1 คิวคนมีค่าเท่ากันจ้ะ เออ
เฮ้ยมีคน
คนเหรอ
มีคนยิงไว้หลัง เหี้ย
บอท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  บอท
บอทยิงแม่นมากเลย
เฮ้ยคุณ <laughs> บังอาจมากเนียนเหลือเกิน หันไปแป๊บเดียวโอ้โหถึงกล่องแล้ว ตายโง่ๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้จมูกไวนะ คุณเริ่มเปรี้ยวเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงกลางอากาศไปดิ skill ค่าบอทของผมไม่เป็นสองรองใคร โอ้โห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  หมวกสี่กู อุ้ย โอ้เน็ตโหลด
โอ้ย
ไม่เป็นไรกูเก็บเสียงกูเก็บเสียงเฮ้ยถ้าเลขรถเราออกไปเฮ้ยใกล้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 
อันนี้มาแล้วเขามาแล้ว
สวยสวย มีอีกปะวะมีอีกปะวะ
มีอีกมีอีกเดี๋ยวมันมา
โอเคโอเคเข้าห้อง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 เราเข้าห้องเราเข้าห้องเรา แอบดูกัน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว105
เออเห็นแล้ว
ไม่ใช่ Excalibur น็อกน็อกน็อกไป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 
นี่
เข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยตัวอยู่ด้านหลังไง เดี๋ยวมันแผนล่อวะ
กูกิ้งละกูกิ้งละ เฮ้ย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 
อุ้ยนี่ไง
ไหนวะ
ในบ้านในสัตว์
บ้านไหนบ้านไหน
ในป้อมบ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเคโอเคเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
Marking target location.
นี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเข้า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 
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เย่ตุ๊ดตุ๊ดอย่าช่วยกูอย่าช่วยกู อย่าช่วยกู เขาต้นไม้เขาต้นไม้ตูนให้มันวงบีบเออ
หมดโอ้ ย เต้นก่อนเต้นก่อน นี่ โอ้โห โอ้โอเคปิดสวยวันนี้ปิดสวย ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ